การเดินฟังดูแล้วเป็นเรื่องง่าย แต่ในอิสลามมันมีคุณค่ามากกว่าที่เราคิด เพราะนอกจากจะดีต่อสุขภาพกาย และมันก็ยังดีต่อหัวใจและศาสนาของเราด้วยเช่นกัน ทางวิทยาศาสตร์บอกว่าการเดินช่วยหลั่งสารเอนโดรฟิน ลดความเครียด ทำให้เรามีสมาธิและได้เชื่อมต่อกับธรรมชาติรอบตัว แต่ในอิสลามการเดินสามารถเป็นอิบาดะห์ได้ อัลลอฮ์ตรัสไว้ในอัลกุรอานว่า และเราได้ทำให้พวกเขาเดินในหมู่บ้านทั้งหลาย และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ใครที่เดินไปยังมัสยิดเพื่อทำละหมาด อัลลอฮ์จะทรงจัดเตรียมที่พำนักในสวรรค์ให้เขา นี่หมายความว่าแค่เราใช้การเดินให้ถูกและถูกเจตนา ทุกก้าวสามารถเป็นรางวัลจากพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นการเดินไปละหมาด เดินไปช่วยคน หรือแม้แต่เดินเพื่อพักใจให้สงบ เพื่อจะกลับไปทำอิบาดะห์ด้วยหัวใจที่เบา บางทีการที่เรารู้สึกเหนื่อย ท้อ หรือกังวล อาจเพราะเราหยุดเดินทั้งกายและหัวใจ ลองออกไปเดินสูดอากาศ และใช้เวลานั้นรำลึกถึงอัลลอฮ์ แล้วคุณจะพบว่าหัวใจสงบกว่าที่คิดค่ะ อินชาอัลลอฮ์ ลองเดินในวันนี้ แต่ให้ทุกก้าวของคุณเป็นก้าวที่เพื่ออัลลอฮ์ และส่งคลิปนี้ให้คนที่คุณอยากชวนไปเดินด้วยกันค่ะ